ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวิดีโอนี้จะซ้อมกล้ามเนื้อหน้าอกนะก็เดี๋ยวขออัปเดต Power Rack หน่อยนะว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็จากที่สังเกตนะตรงนี้นะครับผมเขียนตัวเลขไว้นะครับตามสล็อตนะครับตามรูมันเขียนไว้เพื่อนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนตัว J hook หรือว่าตัวที่เป็น pin bar เป็น safe bar ใช่ไหม เราจะได้ไม่เสียเวลามาเล็งว่าเอ๊ะตรงไหมเสียบตรงรูไหมนะครับเสียบเบี้ยวเสียบเอียงคือก่อนหน้านี้มันไม่มีตัวเลขใช่ปะแล้วผมก็เสียบเข้าไปปุ๊บทีเนี้ยไอตัว J hook สองฝั่งอะที่วางบาร์เบลอะมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมเสียบคนละรูมันกะยากมากเพราะรูมันเนี่ยรูมันเจาะทีมากนะครับบาร์มันเลยเอียงนะครับพอบาร์มันเอียงปุ๊บจังหวะที่ take bar ออกมานะครับพอทำแบบนั้นเข้าเรื่อยๆเริ่มรู้สึกขัดหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับก็เลยแบบมาสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเราก็เลยดูเอ้ยทำไมมันไม่ตรงวะเหล็กมันเบี้ยวเหรอหรืออะไร ก็เลยลองมาแบบนับรูนะครับว่าเราใส่ถูกรูไหมสรุปก็คือว่าใส่เบี้ยวนะครับใส่ผิดรูไปข้างหนึ่งนะก็ทำให้การเล่นของเรามันก็แย่ลงนะครับก็เลยทำการซื้อปากกาเดี๋ยวผมหยิบปากกาให้ดู นี่นะครับเป็นปากกา ที่เอาไว้เขียนเนี่ยเขาเขียนบอกไว้เขียน wood นะครับไม้ metal นะครับเขียนเหล็กพลาสติกแล้วก็ glass แล้วก็ rubber นะครับเขียนตั้งแต่ไม้เหล็กพลาสติกแก้วแล้วก็ยางแล้วก็อื่นๆนะครับเขียนได้นะ ก็ใครที่มี rack แล้ว rack มันไม่มีตัวเลขเนาะก็นี่ครับ cap ไปนะ cap ไปแล้วก็ไปตามหาตามร้านเครื่องเขียนหรือพวก shop แบบ B2S นะครับก็นี่เลย work มากมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้จะเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกอย่างที่บอกใช่ไหมจะเล่นทั้งหมด6เซตนะครับคือถ้าใครสนใจแบบ workout routine แบบว่า1สัปดาห์เต็มๆอ่ะคือเดี๋ยว ผมมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะเดี๋ยว ทำเป็นไฟล์ให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะแปะไฟล์เป็นดาวน์โหลดไว้ใน description นะครับก็โหลดไปได้นะในตารางนั้นก็จะเขียนตั้งแต่ week แรกนะครับจนถึง week สุดท้ายเลยนะครับว่า ซ้อมอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอตัว warm ก่อนนะครับจะ warm ด้วยบาร์เปล่านะครับ warm แบบเยอะๆไปเลยแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำหนักนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ไปจนครบ6เซตนะก็ไปเจอกันใน workout ครับผม บ๊ายบาย ชิวๆชิวๆ20 ทีนะ โอ้ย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 แม่งเริ่มมา อ่ะพอแบบ feel แบบว่า เริ่มเข้าปุ๊บนะในเซตต่อไปก็จะเริ่ม อุ๊ย เจ็บอะ <laughs> ก็พอเริ่มเข้าใช่ไหมพอแบบ warm แบบเริ่มเข้าปุ๊บนะในเซตต่อไปก็จะเริ่ม ใส่น้ำหนักเข้ามานะเนี่ยตอนนี้เริ่มรู้สึกละว่าเออแม่งตึงๆละโอเค เดี๋ยวเจอกันในเซตต่อไปจ้ะวันนี้จะเล่นหัวไหล่ด้วยแต่จะเป็นแบบ isolation ก็จะเป็นพวก side raise แล้วก็ reverse fly นะจะเล่นประมาณนี้ที่ต้องเอาไหล่หลังมาเล่นกับอกเนี่ยเพราะว่าเหมือนเป็นการดึง posture ของตัวเองเนี่ยกลับมาด้านหลังนะเพราะบางทีกล้ามเนื้อด้านหน้ามันตึงมันจะทำให้ไหล่เราห่อนะก็เลยเล่นหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยกลับเข้าไปนะเพื่อให้แบบหลังมันตรง โอเคนี่เป็นเซตที่2ก็จะเล่น15ทีราวๆนี้ไม่เกินนี้นะประมาณนี้แหละนะเน้นอย่างเดียวคือตอนดันอะแบบทุกครั้งที่ดันที่เพรสออกไปคือต้องกดให้โดนอะต้องให้เข้านะ โอเคเดี๋ยวเล่นให้ดู มาเน้นแบบกดเข้ากดเข้านะ ปึ๊บ ปั๊ม ตุ้ม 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 ไป ปึ๊บ ปึ๊บชู ที่เล่นเร็วเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะมันค่อนข้างเบาก็เลยเล่นเร็ว อึ๊บชู อึ๊บชู กี่ทีแล้ววะเฮียเกิน15แล้วมั้งเนี่ย เอาไป อึ๊บ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนะแล้วก็เล่นเซตต่อไปโอเค ตอนนี้ก็เป็นเซตที่3เมื่อกี้ปรับ frame rate กล้องอันนี้มันจะดูแบบ motion blur มันจะเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนแรกที่ปรับเป็น50เฟรมใช่ปะรู้สึกว่า motion blur มันจะน้อยกว่านี้ รู้สึกว่าด้วยความที่แบบน้ำหนักใช้ยกมันเบานี่แหละมันเลยแบบเร่งได้นะมันเลยแบบกล้องมันเลยไม่ตัดแต่ถ้าความเร็วมันไม่พอแล้วถ้าสมมติผมไปตั้ง50เฟรมใช่ปะแล้วแบบยกขึ้นมาค้างไว้เงี้ยความเร็วกล้องยกค้างไว้เงี้ยแล้วความเร็วแบบเขาเรียกอะไรการเคลื่อนไหวมันแบบมันไม่พอกล้องมันก็จะตัดนะก็เลยปรับเป็น25เฟรมเลยตอนเนี้ย motion blur ก็ได้เยอะหน่อยเพราะว่า ถ้ายกขึ้นมาแล้วค้างไว้อะเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี้ยกล้องตัดเลยแต่ตอนเนี้ยกล้องมันไม่ตัด อึ๊บ เล่นสัก12-15 ที โอเค แม่งเข้าทุกดอก ตึง คือ มีไอ้ safety bar เนี่ย ดีอย่างหนึ่งนะ มันจะทำให้แบบ คือบางทีอาจจะทำให้ดู อันนี้ลองนะ ไม่ได้เล่นเซตจริงนะ สมมติ เนี่ย สมมติ อ่ะ ดัน ปุ๊บ เนี่ย จังหวะ อุ้ย ไม่ไหวแล้ว ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ นี่ มันมี safety bar บาร์มันจะไม่หล่นมาทับคอนะ มันก็จะปลอดภัย ทีนี้ปล่อยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบ ปล่อยตุ้มเลยนะ ก็คือต้องค่อยๆผ่อนอยู่ดี เนี่ย ค่อยๆผ่อนให้มันแบบพ้นระยะให้มันเป็นระยะปลอดภัย ก็คือช่วงแบบเลยหน้าอกเราไปนิดนึง อย่าให้มันมาทับคอแค่นี้ อันนี้คือข้อดีของการมี power rack นะ ก็ แนะนำจริงๆ โอเค นี่ก็เป็น เซตที่เท่าไหร่ 4 เวลาพักเซตนะพักระหว่างเซตผมจะพักประมาณ ไม่ได้เล่นหนักเหมือน นักเพาะกายเนาะไม่ได้เล่นหนักเหมือนโปรเขาก็จะ พักอยู่ประมาณนาทีครึ่ง บางทีก็2นาทีเพลินๆ แล้วแต่ไอ้นี่ด้วย แล้วแต่ความฟิตของแต่ละวันด้วยมันความฟิตมันไม่เท่ากันแต่ละวันอะ โอ้ย ไป อึ๊บ หนึ่ง โอเค fucking good โอ้ แล้วดูในเซตที่ 5 นะ เป็นเซตที่จะ ใช้ แผ่น 1.25 ใส่เข้าไป บางคนงงว่า ใส่ทำไมแค่นี้ จะบอกว่า คนที่ฝึก strength อ่ะจะรู้ว่า แค่ 0.5 1.25 หรือแม้กระทั่งแบบ 1 กิโลเงี้ยต่อข้างอ่ะ มีผลต่อการยกมากๆนะ นี่ก็เช่นกัน เหนื่อยชิบหาย โอเค ในเซตที่ 5 นะ ก็จะเล่นน้ำหนักนี้แหละ เซตที่ 6 เซตสุดท้ายอ่ะ ก็จะพยายามประคองน้ำหนักนี้เอาไว้ โอเค ขอพักก่อนแล้วกัน มา อันนี้เป็น เซตที่ 5 นะ อุ้ยทำไมมันหิววะ เฮ้ย กินมามื้อเดียวเองนี่หว่า เชี่ยละ สวยจัดเลย ลืมนะครับ ลืมกิน มา อ๊บ โอเค โอ้ โอ้ โอเค เฮ้ย หิวข้าวอ่ะ <laughs> ก็ เดี๋ยวซ้อมเสร็จน่ะเดี๋ยวให้ดูว่ากินอะไรนะ ก็เดี๋ยวในท่าต่อๆไปนะจะถ่ายเป็น working set ให้ดูจะไม่ได้ถ่ายแบบไล่เซตแบบนี้แล้วคือ ไม่รู้แบตแม่งเสื่อมหรือไงนะแต่แบตหมดไวชิบหายเลยก็ เอางี้ เดี๋ยวชื่อท่าจำนวนเซตจำนวนครั้งอ่ะ นะจะใส่ไว้ใน description แล้วก็ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะก็ไปดูที่ปักหมุดไว้ได้นะครับก็ในท่าต่อไปเนี่ยจะเล่น เดี๋ยวเล่นอีกเซตหนึ่งนะแล้วก็ในท่าต่อไปจะเล่นเป็น High Incline นะปรับเบาะ60 องศา เล่น High Incline Dumbbell Chest Press จะเป็นอกบนนะที่ติดกับช่วงหัวไหล่ก็คือช่วงที่เป็นไหปลาร้านะเป็นการเก็บรายละเอียดนะ ก็เดี๋ยวถ่ายเป็น working set ให้ดูนะครับในแต่ละท่า โอเค เจอกัน โอ้ โอเค ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่พอมี safety bar รู้สึกแรงแม่งเยอะขึ้นว่ะ เหมือนแบบรู้สึกปลอดภัยขึ้นกล้าที่จะลงแบบ full range แล้วก็กล้าที่จะ push ออกแรงมากขึ้น นะการมี safe bar นี่คือ แม่งเหมือนเป็นแบบ ไม่รู้ดิอาจจะคิดไปเองมั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่มี safe bar เนี่ย แรง คือกล้าที่จะลงได้ลึกขึ้นแล้วก็กล้าที่จะแบบออกแรงได้แรงขึ้น โอเค ก็ จบแล้วนะ6เซตเดี๋ยวไปดูในท่าอื่นๆต่อๆไปนะครับว่าซ้อมอะไรบ้าง โอเคไป ก็สำหรับกล้ามเนื้อหัวไหล่เล่นให้ดูท่าเดียวกัน side raise หลายครั้งเคยเห็นเล่นกันแล้วเนาะ พอจะนึกภาพออก ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูท่าเดียวแล้วกันหัวไหล่แบตกล้องมันจะหมดนะครับ ท่าหัวไหล่นะคือเป็นท่าปิดของวันนี้เลยก็คือจะเป็น reverse นะครับเป็น cable reverse fly วิธีการเล่นก็ เซตเหมือนเคเบิลในยิมนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ย power rack ผมสั่งเป็นแบบ custom ไงเห็นปะ มันจะมีที่ใส่เคเบิลเนี่ยสองฝั่ง เนี่ยเจ๋งวะเฟี้ยวใช่ไหม cap เลย cap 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 ปุ๊บบอกร้านว่าเอาแบบนี้ครับ โอเค ใช้น้ำหนักเบาๆนะไม่ต้องใช้หนักมากก็จับเคเบิลไขว้กันแบบนี้นะเหมือนในยิมเป๊ะๆเลยแล้วก็ทำการ reverse fly ออกมานะดึงออกไปด้านข้างแบบนี้ เนี่ย เล่นไปเลย 15 20 rep 25 rep เล่นไปจนหมดนั่นแหละ ถ้าจะให้โดนหัวไหล่หลังจริงๆอ่ะคือพยายามอย่าแบบดึงมาปุ๊บแล้วบีบสะบักเข้าใจไหมถ้าบีบสะบักปุ๊บมันจะโดน trap แต่จริงๆคือมันเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าจะไม่ให้โดนบ่าจริงๆมันก็โดนอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้เราอยากให้แบบ tension ทั้งหมดมันไปกองที่หัวไหล่ด้านหลังอ่ะเราก็จะต้องแบบว่า เขาเรียกห่อสะบักไปด้านหน้านะแล้วก็ fly ออกแบบนี้ จะไม่บีบสะบักเข้ามาอย่างนี้เราจะห่อไปด้านหน้าอ่ะ ปล่อยฟรีสไตล์แบบ เนี่ยเข้าฟึกเลย อัพ โอเค ประมาณนี้ เล่นตัวเนี้ย ทั้งหมด 5-6 เซตเล่นไปเลยก็คือ เล่นเพื่อที่จะอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า ดึง posture กลับนะครับดึง ให้ ถ้าคืออย่างที่บอกว่าถ้ากล้ามเนื้อด้านหน้ามันตึงมากๆไหล่เราจะห่อถูกไหมเล่นท่า reverse fly หรือแบบพวกไหล่ส่วนหลังอ่ะมันจะดึงให้เราแบบ ให้แบบกล้ามเนื้อเรามันดึงกลับเข้ามานะ มันจะได้แบบสมดุลมากขึ้น โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันใน มื้อหลังซ้อมนะครับว่าจะทานอะไร ไปฮะ โอเค มาดูมื้อหลังซ้อมนะครับ เป็น high protein แพนเค้กนะครับ ก็เป็นแป้งผสมกับไข่3ฟองนะครับ ก็กินได้นะ คือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่ clean มันไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า จริงๆ คือถ้า ทำอาหารเป็นแล้วก็คำนวณสารอาหารคำนวณแคลอรี่เป็นอ่ะ คือมันไม่มีปัญหา คือมันกินได้นะครับ แล้วก็เนี่ยผมเอา keto syrup ราดลงไปนะครับ คือใครที่ติดหวานมากๆก็ไปหามาก็ได้นะครับ คือมันกินได้นะเว้ย คือแบบจริงๆเราไม่จำเป็นที่ต้องกินแบบไก่จืดๆ ไข่ต้มอะไรเงี้ย คือเราสามารถที่จะแบบ adapt อาหารเราได้นะครับ โดยที่เรายังคุมสารอาหารแล้วก็แคลอรี่ไว้อยู่นะ โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวมากจนเกินไป สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ก็เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะชื่อร้านเขาไว้ให้นะครับ ติดต่อทางร้านไปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ